สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะตอนนี้อยู่ที่เมือง larnaka นะคะค่ะเอ่อวันนี้เป็นวันปีใหม่ค่ะค่ะพาลูกสาวนะคะมาหาอะไรทานกันที่ลา larnaka นะคะก็เลยเดินถ่ายภาพเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆรับชมกันในคลิปเลยค่ะ นี่คือเมือง larnaka ค่ะ larnaka คือเมืองท่าอากาศยานของไซปรัสค่ะ เวลาเราบินมาจากเมืองไทยนะ เราจะต้องลงที่เมือง larnaka ค่ะ เมือง larnaka สามารถทำงานได้ทั้งปีค่ะ ก็คือจะเป็นเมืองใหญ่นะคะ ก็คือไม่เหมือนฝั่งที่แม่บ้านไซปรัสอยู่นะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นชายทะเล การทำงานของทางนู้นนะคะ จะทำงาน หก เดือนแล้วก็ปิด หก เดือนนะคะ ตอนนี้เรากำลังหาที่จอดรถกันนะคะค่ะ นี่คือถนนหน้าชายหาดนะคะ ก็คือทางนี้นะคะค่ะ เวลาฤดูร้อนนะคะ บรรยากาศจะคึกคักมากค่ะ แต่ก็คือฤดูหนาวนี้นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเดินเยอะเหมือนกันค่ะ สิ่งแรกที่เราอยากทำในวันปีใหม่วันนี้นะคะ ค่ะ ก็คือหาร้านอาหารเพื่อทานอาหารค่ะ ลูกสาวบอกว่าแม่หิวมากเลยค่ะ ก็คือโอเคก็เดี๋ยวเราเดินหาร้านอาหารกันนะคะ ก็คือร้านอาหารไม่ได้เปิดทุกร้านค่ะ ก็คือจะมีเปิดด้านหน้าชายหาด แต่ตอนนี้เราเดินมาด้านหลังนะคะค่ะ ก็คือลูกสาว search นะคะ บอกว่ามีร้านเปิดด้านหลังแถวนี้ ก็เลยพากันเดินหานะคะ ค่ะ แต่ก็คือจริงๆแล้วร้านไม่ได้เปิดเลยค่ะ
Happy avocado.
ด้านหลังร้านอาหารไม่เปิดเราก็ต้องไปด้านหน้าชายหาดนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆค่ะ ด้านหน้าชายหาดนี่นะคะ บรรยากาศคึกคักมากเลยเนี่ย ร้านอาหารนี้นะคะ คนเต็มเลยค่ะ เข้าไม่ได้เลยค่ะ เราต้องเดินไปหาร้านอาหารอื่นกันนะคะ ในที่สุดเราก็ได้นั่งร้านอาหารค่ะ นี่ก็เป็น จี ที ไอ Friday นะคะค่ะ ก็คือเนี่ยกำลังดูเมนูกันนะคะ จะทานอะไรกันดีค่ะ เมนูใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ มีทั้งเครื่องดื่ม มีทั้งอาหารนะคะ ตอนนี้กำลังดูกันเนี่ย แล้วก็มีของหวานด้วยนะคะ โอ้โฮ วันนี้จะทานอะไรกันดีนะ ทุกครั้งที่เราทานอาหารนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ เดินเหนื่อยๆนะคะ ดื่มน้ำเปล่านี่เย็นชื่นใจค่ะ หิวน้ำมากค่ะ กินน้ำหมดแก้วเลยอ่ะ นั่งรออาหารค่ะ ตอนนี้อาหารมาแล้วค่ะ คว้าโทรศัพท์ไม่ทันค่ะ กะว่าจะถ่ายตอนที่พนักงานวางอาหารลงค่ะ ไม่ทันนะคะ อาหารน่าทานมากเลยค่ะ จานนี้นะคะ ราคา แปดร้อย บาทค่ะ โอ้โห ปีใหม่นี้ได้ใช้ตังค์แล้วค่ะ ขอบอกเลยนะคะ อาหารจานนี้นะคะ มันอร่อยมากเลยเนี่ย ชอบมากค่ะ กุ้งเนี่ยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มเขานะคะ โอ้โห รสชาตินี่อร่อยมากๆเลยค่ะ การมากินอาหารวันปีใหม่ของเราวันนี้นะคะ ขับรถ สี่สิบ นาทีนะคะ วันปีใหม่ของเพื่อนๆค่ะ ค่ะไม่ทราบทำอะไรกันบ้างเนาะ ค่ะ ก็คือเขียนใส่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เราจะได้แบ่งปันประสบการณ์กันค่ะ เราได้สั่งเครื่องดื่มไปนะคะ ค่ะ แต่เครื่องดื่มยังไม่มา อาหารมาก่อน ถามเจ้าพนักงานว่า อ้าว เครื่องดื่มฉันอยู่ไหนล่ะ เขาก็บอกว่าตอนนี้นะคะ เอ่อ คนที่ทำเครื่องดื่มน่ะยุ่งมากเลย เขาบอกลูกค้าเยอะ ก็คือเครื่องดื่มเลยมาทีหลังอาหารค่ะ
ทำภาพเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกบอกว่าทำภาพ
ลูกบอกแม่ทำไมไม่ถ่ายภาพเครื่องดื่มของหนูด้วย เดี๋ยวขอถ่ายภาพเครื่องดื่มลูกแป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวทำภาพแป๊บหนึ่ง
คุณลูกอยากโชว์เครื่องดื่มน้ำมะนาวของเธอค่ะ ค่ะ น่าดื่มมากเลยนะคะ นี่ก็คือเครื่องดื่มของคุณแม่ค่ะ เป็นน้ำมะม่วงปั่นนะคะเนี่ย โอ้โห ปั่นใส่น้ำแข็งมาแบบนี้เลยนะคะ วันปีใหม่แบบนี้ทำไมถึงมาทานอาหารไกลจังเลย ค่ะ ก็คือทางเมืองพาราลิมนีเมืองที่ตัวเองอยู่นะคะ จะเงียบมากก็คือว่าวันนี้ทุกคนเขาก็จะปิ้งย่างกันกับครอบครัวนะคะ มีทางบ้านเมืองไทยนะคะ ส่งข้อความมาค่ะ ถามว่าเออเนี่ยมาทำงานที่ไซปรัสเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ค่ะ การทำงานที่ไซปรัสนี่นะคะ ค่ะ ก็คือว่าถ้าทำงานเนี่ยเจ้านายค่ะ ก็คือเจ้านายที่อยู่ไซปรัส เขาจะต้องวิ่งเอกสารให้เรานะคะ ก็คือเขาเรียก work permit นะคะ ส่วนเราที่จะมาทำงานที่ไซปรัสนะคะ เราก็จะต้องวิ่งเอกสารเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็คือเราจะต้องวิ่งไปที่กรมตำรวจนะคะ เพื่อทำใบ รับรองความประพฤตินะคะ แล้วก็จะมีการเช็คสุขภาพด้วยนะคะ ว่าเราสุขภาพดีสามารถทำงานให้เขาได้นะคะ ส่วนเอกสารอื่นๆค่ะ ก็มีบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เมื่อเจ้านายทางไซปรัสเดินเรื่องเสร็จแล้วนะคะ เขาจะส่งเอกสารให้คุณ ให้คุณนะคะไปที่สถานกงสุลไซปรัสที่กรุงเทพ
You know Stone Age?
เพื่อสเต็มพาสปอร์ตเดินทางเข้ามาไซปรัสค่ะ วันนี้เราก็เดินตามซอกตามซอยนะคะค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะ เมือง larnaka สวยงามขนาดไหนนะคะ แถวนี้นะคะค่ะก็เป็นผับเป็นบาร์นะคะเขาเปิดกันตอนกลางคืนค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็เดินเลาะมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านนี้นะคะก็เดี๋ยวจะเป็นทางเดินไปที่โบสถ์เก่านะคะ เนี่ยดูเก่าแก่มากเลยสวยงามมากค่ะ เดินผ่านร้านขาย copper ค่ะ เจ้าของร้านบอกว่าเข้าไปชมด้านในได้นะคะ ค่ะก็เลยเนี่ยค่ะพาลูกเข้ามาชมค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะเขาจัดงานคริสต์มาส market นะคะ
We never come here.
ตอนนี้นะคะงานได้หมดไปแล้วค่ะ ตัวเองเพิ่งมาค่ะ พอดีช่วงคริสต์มาสนี้ไม่ได้มาเลยแถวนี้ แล้วก็มีโบสถ์เก่าแก่สวยงามนะคะ โบสถ์นี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันด้านในกันค่ะ อ้าว มีประตูทะลุมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่เป็นทางเดินรถนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเลาะไปตรงนี้นะคะ อ้าว เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเจอโบสถ์เก่าอยู่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เป็นยังไงคะเมือง larnaka นะคะ วันปีใหม่ก็มีนักท่องเที่ยวเดินเที่ยวกันนะ คนที่เดินแถวนี้นะคะค่ะก็คือนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนะคะค่ะคนไซปรัสเขาก็อยู่บ้านปิ้งย่างกันนะคะวันที่หนึ่งมกราวันปีใหม่ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะค่ะเป็นโบสถ์เก่าแก่ที่เมือง larnaka นะคะค่ะสวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะค่ะก็คือแดดจะส่องนิดนึงนะคะค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะอยู่ตรงโบสถ์เก่าของเมือง Larnaca นะคะค่ะเนี่ยค่ะให้ดูด้านหลังนะคะก็คือแสงจะส่องนิดนึงนะคะค่ะเนี่ยค่ะเอ่ออยู่เอ่อแดดอยู่ด้านหลัง เป็นยังไงคะเมือง Larnaca สวยงามไหมคะค่ะถ้าคลิปนี้ถูกใจนะช่วยกดติดตามส่งกำลังใจด้วยตอนนี้กำลังเดินไปที่จอดรถค่ะที่จอดรถของเรานะคะค่ะอยู่ข้างโรงแรมสวยๆตรงนี้ค่ะนี่คือภายในโรงแรมที่เมือง Larnaca นะคะสวยงามมากเลยค่ะก่อนจะกลับบ้านได้แวะชมโรงเรียนนานาชาติที่เมือง Larnaca ด้วยค่ะรับชมคลิปแล้วรู้สึกอย่างไรนะคะก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะค่ะเป็นยังไงคะเมือง Larnaca สวยงามไหมคะค่ะโอเคขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะอัฟคาริสโตแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ